สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ออกมาหว่านข้าวเด้อค่ะพี่น้องออกมาหว่านข้าวอยู่นา หน้ายาค่ะ ครับ หิวนมเหรอ ดูเล็บได้ เดี๋ยวให้พ่อไปเปิดให้แล้วกัน ค่ะ โอ้ยเนาะ มาหว่านข้าวค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะพี่น้อง หน้าเก่าไร หว่านมื้อนี้ค่ะ ไปหว่านข้าวกันเฮา อึบ ที่บ่ห่างบ่ได้ว่าค่ะพี่น้องว่าแต่เม็ดลงดิน <laughs> ถี่ไม่ห่างไม่รู้ค่ะ ขอให้เม็ดมันลงดินก็พอ แบกเขาไปบ้านหัวหน้า
นี่บักเลียนนี่แต่ว่ามันหังบักนี่ช่วงหัวดีกว่าบักคิมได้หังบ่นั่น โอ้ยบ่เขาเสียง บ่เข้า <laughs> หัวอีหยังเนาะ
อันนี้ปั้นแล้ว แดดโคตรดีเลย <laughs>
หลังจากที่หว่านเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก็พากันมานั่งพักอยู่เถียงนาน้อยของเราค่ะ นั่งโสเหล่เม้ามอยกันเซามีแรงในร่มค่ะพี่น้อง แผนกไถก็จะไถอยู่ทางหัวนาพู้นล่ะค่ะพี่น้อง แผนกหว่านเรียบร้อยแล้วก็มานั่งเซาร่มเซาเมื่อยกันค่ะ ฝ่ายเด็กน้อยก็พากันมาหาเล่นน้ำค่ะพี่น้อง เล่นน้ำอยู่ในหนอง พากันขน อ่า สไลเดอร์ออกมาจากในบ้านนำมาเล่นในน้ำอยู่หนอง มาเฮ็ดเป็นสวนสนุกเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง เล่นน้ำเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า มาแล่นเล่นเทิงคันนาค่ะพี่น้อง ชีวิตบ้านเราก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง มีความสุขเนาะค่ะ บ่วุ่นวายคือในเมืองใหญ่ค่ะพี่น้อง
ครับ น่ะวิ่งไปเลย
บรรยากาศก็ ปลอดโปร่งค่ะ บ่มีมลพิษ ความสุขแบบบ้านบ้านของเราก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ มาพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ